สวัสดีครับผมเจนไพศิษฐ์ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามารู้จักกัน ได้มาติวสรุปก่อนสอบเนติบัณฑิต เด็ดดวงดึงดาว ในเทอม1สมัยที่ 70 ที่ผ่านมานะครับ ในจำนวนคนที่เข้ามาติวสรุปในครั้งนี้ก็จะมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ทั้งรอบสด และรอบวิดีโอเนี่ยรวมจำนวนกันด้วยกันทั้งหมดทั้งสองขาเนี่ยอยู่ในราวประมาณ 1,200 คนด้วยกัน ในแนวทางการสอนของพี่เจนนะครับยังคงยึดแนวบรรทัดฐานเดิมมาตลอดที่พี่เจนจะเป็นคนรับผิดชอบในการสอนเนติบัณฑิตทั้งหมดทุกๆข้อ พร้อมด้วยแนวข้อมูลจากทีมงานกว่า 10 ชีวิตด้วยกัน ที่เข้ามาช่วยในการส่งข้อมูลมาในการถ่ายทอดให้กับน้องๆมาตลอด
พี่เจนสอนเป็น step ทำให้แบบเข้าใจได้ง่าย
พี่เจนก็วางหลักปูพื้นอะไรทุกอย่างให้
เขามาโยงให้ได้ดีขึ้น แล้วก็จะรู้ว่าบางอย่างเนี่ยเรายังศึกษามาได้ไม่มากไม่ลึกพอ
อันไหนที่เราควรจะต้องเน้นเพื่อที่จะไปสอบอย่างเงี้ยค่ะ พี่เจนเขาก็จะเน้นให้ค่ะ
ช่วยให้ข้อสังเกตในสิ่งที่แบบมันไม่มีอยู่ในตัวบท
ทำให้เข้าใจมากขึ้นครับเนื้อหาค่อนข้างกระชับ
เป็นคนที่สอนได้ตรงประเด็นครับ
ลักษณะในการสอนของตัวพี่เจนเองนั้น ทั้งในลักษณะของคอร์สยาว และก็คอร์สติวสรุปที่ผ่านมานั้น ก็ยังคงยึดบรรทัดฐานในลักษณะที่เป็นการสอนโยงเชิงเปรียบเทียบแต่ละเรื่อง ให้น้องๆนั้นได้มีการเห็นภาพที่ดีขึ้น แล้วก็นำไปใช้ในการเขียนตอบข้อสอบได้ดี นอกเหนือจากนี้พี่เจก็จะทำการสอนในลักษณะที่ปูหลักให้ได้เยอะที่สุด พร้อมด้วยแนวคำพิพากษาที่น่าสนใจ อีกทั้ง ฝึกเขียนตอบข้อสอบทุกครั้งในช่วงท้ายคาบการเรียนมาอย่างสม่ำเสมอ อันเชื่อว่าเป็นสูตรสำเร็จที่พี่เจนั้นทำมาตลอด ในระยะเวลาหลายๆ ปีที่ผ่านมา
บรรยากาศการเรียนการสอนนะก็ถือว่าเหมือนเป็นครอบครัวนะฮะเป็นกันเอง
มีวิธีการสอนของเขาที่มันไม่น่าเบื่อ
สื่อการเรียนการสอนก็โอเคค่ะ เพราะว่ามีโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆ
โฟกัสมีสมาธิขึ้นครับ
มาเรียนที่นี่ฮะก็คือได้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ
ถ้าเกิดว่ามาติวที่นี่แล้วก็มั่นใจแน่นอนค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มีความตั้งใจ เรียนด้วยกันอยู่ด้วยกันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆพี่เจนจะทำหน้าที่ในส่วนตัวพี่เอง พร้อมทั้งทีมงานทุกคน จะยังคงทำหน้าที่ เพื่อจะส่งน้องๆทุกคนนั้น สู่พิชิตเนติบัณฑิตให้ได้อย่างทุกๆคนนะครับ รู้อะไร ไม่สู้ เท่ารู้จักกันครับ ขอบคุณครับ